แต่เชื่อว่าเป็น dealer หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายหมดแล้ว ท่านลองนึกภาพง่ายๆนะคะ วันนี้เราสร้าง ผู้ใช้งานอยู่กับเรา เราเป็นสาขาที่มีผู้ใช้งาน อยู่ในความดูแลของเราสัก 5,000 5,000 สาขา 5,000 เบอร์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสาขาแล้วเนาะ เราคิดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ชวนเขามาใช้ได้เข้าโปรแกรมนะคะ ชวนเขามาใช้ได้เข้าโปรแกรมลุ้นนะคะรางวัลมากมาย สิทธิประโยชน์ของผู้ใช้งานสัญญาณนี้มีมากมายเลยค่ะนะคะ แล้วเราสอนเขาแค่อย่างเดียวค่ะ คือเติมเงินเติมโปรให้เป็น นะเราเป็นสาขาที่คอยดูแลเขา เอาง่ายๆ เราเปิดสัก 5,000 สาขา คราวนี้เขาเป็นใครก็ได้ เขาใช้งานของเขาเอง เขาเติมของเขาเอง เขามาลุ้นรางวัลของเขาเอง เขามาแลกเหรียญของเขาเองได้นะคะ เราสอนเขาแค่นี้พอ ไม่ต้องสอนว่าแบบคุณจะต้องมีหน้าที่อะไรนะคะ สอนให้เขาแค่นี้พอเลยค่ะ เติมเงินเติมโปรใช้งานนะคะ นอกนั้นเขาไขว่คว้าเองนะ แล้วคุณคิดดูคุณทำแบบนี้นะคะ สัก 5,000 สาขา จะเป็นรายได้ทุกทุกเดือน คิดง่ายๆ เอาซิมละบาทพอ ดีไหมคะ เราไม่ต้องทำอะไรได้แน่ๆนะคะ เดือนละ 5,000 เดือนละหมื่น นะ แล้วถ้าเราอ่ะขยายผู้ใช้งานถึง10,000 คน อันนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า passive income อย่างแท้จริง นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ทุกวันนี้หลายท่านนะคะ ยังมีรายได้กับโครงการเรานะคะ เดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะ ดังนั้นเราอย่าช้าค่ะ ยิ่งเราช้า ยิ่งเราทำแบบ slow life นะคะ เพื่อนเราจะกลายไปเป็นเพื่อนของคนอื่น นะคะ ก็ อยากฝากไว้นะคะอ่ะจ้ะ
อ่ะโอเคโอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่มีคำถามเพื่อนๆนะครับ